ฝนตกเพิ่งหยุด แรงจอมหัว บรรยากาศฝนตก เพิ่งหยุดเนี่ย ท้องฟ้า คนดูต้นเคล ต้นเคล ต้นเคล ฟ้าร้อง ยังไม่มีใครขึ้นคนเลย ดอกกล้วยไม้ สวย กิ่งไหนคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาไปชมที่ล้างจานใหม่นะ เข้ามาชมดูต้นกล้วยไม้ก่อน ฝนตกเพิ่งหยุดเนี่ย แต่ต้นเนี้ยกล้วยไม้ต้นเนี้ยมันจะดอกสวยนะ นี่พันธุ์อะไรไม่ทราบ แล้วก็ดู สวยเนาะ ดอกสวยสีม่วง เพอร์เพิล เพอร์เพิลสีม่วง นี่ม่วงอ่อนๆเหรอ ม่วงอ่อนๆ เดี๋ยวแบ่งไปปลูกสักกอหนึ่ง ตรงไหนดีวะ แบ่งไปปลูกครับ เราจะพาไปชมครัว ทำครัวใหม่นะคะ ที่ล้างจานใหม่ เราไปดูดอกโน้นดีกว่า กุหลาบ เอ้ย กุหลาบว่างั้น กล้วยไม้ ไม่ใช่กุหลาบ พูดผิด เนี่ย พันธุ์นี้ก็สวยนะ เนี่ย กุหลาบพันธุ์นี้สวย บ่งบอกว่ากล้วยไม้ออกแล้ว ใกล้หน้าหนาวแล้วครับผม หน้าหนาวใกล้มาเยือนแล้ว นี่ ดอกนี้สวย บ้านใครมีมั่งกล้วยไม้ กล้วยไม้สวยนะ หอม แต่สีเนี่ยหอมนะ กลิ่นจะหอมมาก เนี่ย เออ หอมจริงอะ เพราะมันมี เฮ้ย เกสรมันอยู่ตรงไหนอะ นี่นะ กลิ่นหอมมากเลย ดอกนี้สีนี้หอม หอมจริงๆแหละ ดมให้ดู นี่ อันนี้หอม หอม หอมอะ หอมมาก อันนี้หอม สีขาวหอม ไปดู ไปดูหัว อีนี่กุหลาบ กุหลาบก็มี ไม่ใช่ไม่มี กุหลาบก็มีจ้า แตนไปหรือยังเนี่ย โอ้ย แตนยังอยู่ เดี๋ยวแตน นี่นะคะ กุหลาบ กุหลาบดอกน้อย กุหลาบแดง กุหลาบแดง แล้วก็มีกุหลาบครับ กุหลาบ ชอบปลูกดอกไม้ ชอบปลูก พาไปดูอะไรอีก บ้านพญางู เฮ้ย เราไปเอาดอกมะลิติดผมก่อน เราชอบดอกมะลิค่ะทุกคน ทุกคนชอบดอกมะลิเหมือนเราไหม เอาใส่ลอยน้ำดื่มนะ มันจะหอมหวานมากเลย เนี่ย ดอกมะลิ ดอกมะลิพัดหู กันแมลง กันแมงหวี่ค่ะ วันนี้ไม่มีลูกค้าเลย เงียบจ้า เลยมีเวลา พามาเลาะดูบ้าน ไปดอกพญางู ใครอยากดื่มกาแฟ เชิญที่ร้านได้เลยนะคะ เอ้ย หอมดอกมะลิเหน็บพัดหู ที่ไหนฝนตกมั่งคะ ราชบุรีเพิ่งหยุดตกไป นี่ทุกคนดูนี่ ดอกเข็มนี่สวยเนาะ เคยเอามาต่อ เป็นเด็กๆ อะ เด็ดเป็นเส้นๆ แล้วเอามาต่อทำเป็นกำไล กำไลแขน ไม่ใช่เอาที่บ้านนะ ไปเล่นที่วัดกับเด็กๆ ตอนสมัยเป็นเด็กอะ กับเพื่อน สมัยเป็นเด็กๆ อะ เอามาใส่แขนต่อเป็นกำไล นี่ดอกชบา นี่ชบาสองสีนะคะ ชบาสองสีเด้อเนี่ยทุกคน มีสีเหลืองกับสีแดง นี่ชบา คือพันธุ์ทั่วไป โอ้ย เจ็บมือ น้ำกัดมือ ร้านกาแฟ แบบสไตล์แบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอะไรประมาณเนี้ย ดูบักฮุ่ง บักฮุ่ง บักฮุ่งก็รักกันจริง มีสามหน่วย อ้อยต้อย สวัสดีค่ะ ใครว่างๆ ใครอยู่ราชบุรี บ้านใกล้เรือนเคียงก็แวะมาทานข้าวได้นะคะ นครปฐม สมุทรปราการ กรุงเทพ แวะเที่ยวลาดลี แวะกินกาแฟ นี่ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย เฮาก็ลืม เฮาก็ลืม ไม่มีอะไร ฝนหยุดตก พาเลาะดูต้นไม้ใบหญ้า ดูผัก แล้วก็ไปดูที่ล้างจานใหม่ นี่ เนี่ยค่ะ ผัก เจ็บ เจ็บขา เจ็บแข้งเจ็บขา อันนี้ต้นหนอนไก่นะ ดูต้นไม้ ดอกไม้ สวยนะ ดอกหญ้า ไปดูผักกัน ไปดูผักกันค่ะเพื่อนๆ ดูแยกก้าเนี่ย เราต้องได้แยกก้านี่หว่า นั่งง่วงนอนอยู่ นี่ ก้านี่ต้องแยก แยกก้าได้อีก นี่เบบี โอ้ย ลืมไปทาหน้า นี่ลงผักเรา ดูทุกคนดูท้องฟ้ามืด ดูเห็นไหม ฝนจะตกมาอีกละรอบหนึ่งอะ ไป เราไปหาไปดูผัก ดูเบื่อใช่ไหม เบิ่งผักกันเบี้ยแล้ว ผักนี้เด้อนะ ฟังเคียง ฟังเสียง มันมีแค่นี้นะ น้อย ต้นน้อยๆ โอ้ มันเป็นใจดำ <coughs> คอสแดง คอสแดง คอสดำ โอ้ย นาน นี่ไม่กี่ต้น นี่ไม่กี่ต้นเอง นี่เบบี้อยู่เลย เบบี้อยู่ค่ะ ทุกคน อยากหลับอะ ง่วงนอนแล้วอะ โอ้ย พูดได้ น่ะ น่ะ ไปจริงๆ ดูต้นมักลิ้นไม้ มักลิ้นฟ้า นี่ลงนี้กับเบบีเพิ่งใส่ไปวันก่อน ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆ นี่ แล้วก็ย่าง มาสิพาไปเบิ่งที่ล้างจาน เขาเฮ็ดที่ล้างจานให้ใหม่แล้วทุกคน เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เห็นอะไรไหมเอ่ย เห็นมะนาว มะนาว เนี่ยค่ะ มาแล้วค่ะ เห็นอะไรไหมจ๊ะ เห็นต้นแคลจ้ะ มีต้นแคล อันนี้ ต้นแคล ต้นกะเพรา กิน นี่คอส ไอ้กิน โอ้โห นี่มันน้ำนองในกระถางขนาดนั้นนะ น้ำนองนะ น้ำนองเต็มตลิ่ง เห็นไหม ทุกคนนี่ดู เขาทำที่ล้างจานให้เราใหม่แล้วครับ มะเฟือง มีต้น โอ้ ต้นอันนี้ออกแล้ว เขาเรียกอะไรล่ะ ชมพู่มะเหมี่ยว ใช่ ชมพู่มะเหมี่ยวออกแล้ว ที่ล้างจาน เออ เนี่ย ไม่ได้มาเก็บเม็ดไอ้นี่นานแล้วเนี่ย นี่คือเมล็ดไอ้นั่น เมล็ด เขาเรียกอะไรวะ ลืมซะงั้น เมล็ดอะไรวะ ขึ้นฉ่าย ใครมาทำอันนี้ล้มมันเนาะ เมล็ดขึ้นฉ่ายจ้ะทุกคน เม็ดขึ้นฉ่าย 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 เมื่อก่อนเอาอะไรวะ เนี่ยเห็นไหม ฝนจะมาอีกระลอกแล้วจ้ะ ฝนสิมาอีกระลอกหนึ่งแล้ว เขียวปี๋ๆ เลย เขียวเป็นดำเลยค่ะ ฝนจะมา ฝนจะมาแต่น้ำแห้ง เขื่อน เขื่อนไม่มีน้ำเลยจ้า ดูไป ก็มีหยัง ง่วงนอนเลยนะ พาเดินมาดูนู่นดูนี่ ง่วงมาก อยากนอน อยากนอนค่ะ โอ้ย ขอหาวซะหน่อย 10 หาวแล้ว เอาไว้ งามไหม ใช่ไหม ใบใหญ่ ใบใหญ่ใหญ่ มันกะเพราค่ะ ใบใหญ่